NAT Small HanD in Vietnam. NAT Small HanD in Vietnam.
แล้วตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
อยู่เดินมาร้านอาหารอีกร้านหนึ่ง
ตอนแรกเรามาเราไม่ได้ขึ้นไปไหน
ไปวัดเลยภูเขาอ่ะ ขี้เกียจเดินใช่ภูเขาหินอ่อน
หินอ่อน ก็เลยมาทานอาหาร
หา หาเลย
เป็น
กระแทกปาก
สั่งอะไรไปบ้างคะ
เขาเรียกอะไรนะเฝยเฝอเฝออะ
เฝอ เฝอเฝอ
เฝอเฝอ
เฝอเนื้อเอ้ยเฝอไก่
เออ เออเพราะแม่ไม่กินเนื้อ
ราคาเท่าไหร่
เป็น
แม่เอาไม้ไว้ใกล้ๆดิ
60อะไรนะ
60,000
60,000อะไรนะ
60,000 ดอง
เออ60,000 ดอง
แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น
ขนมปัง
นี่อันนี้เดี๋ยวนะจะถามค่ะเป็นเนื้อ
ขนมปังเนื้อ อืม
ราคาเท่าไหร่นะ เป็นขนมปังเนื้อนะคะ ราคาประมาณ40,000 ดอง เดี๋ยวเราลองชิมดูว่าเป็นยังไง คุณแม่ค่ะเป็นไงบ้างคะ
กินให้อุ่นๆร่างกายใช้ได้
น้ำซุปมันเป็นไงอ่ะ
เมื่อ
หวานหวานหน่อยๆ
อืม
แล้วก็เผ็ดร้อนพริกไทย
ถ้าเทียบก๋วยเตี๋ยวบ้านเราเนี่ยบ้านเราอร่อยกว่ามันแซ่บ
มัน feel เหมือนก๋วยเตี๋ยวน้ำใสอ่ะ แต่ว่ามันจะมีความหอม
น้ำมัน
หอมบางอย่าง
แล้วก็มันแล้วก็มีแต่เส้น
แล้วเส้นเขาเป็นไงดีไหม
ก็ใช้ได้
อันนี้เป็นขนมปัง เนื้อนะคะ ก็คือขนมปังกรอบเนื้อนุ่ม แต่ว่าก็ ไม่ได้ถึงกับว้าว แต่ก็โอเคนะ โอเคอยู่
NAT Small HanD in Vietnam. NAT Small HanD in Vietnam. NAT Small HanD in Vietnam. NAT Small HanD in Vietnam.